หลุดมาก่อนสื่อฝรั่งเศสตีตะวันฉายต้องป้องแชมป์วันมวยไทยกับคู่ชกรายนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่ออีพะเขาสื่อแดนน้ำหอมออกมาตีข่าวว่าบัมปาราคูยาเตนักชกชาวฝรั่งเศสจะได้สิทธิ์ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในไฟต่อไปทันที โดยรายงานเผยว่านักมวยไทยชาวฝรั่งเศสวัย29ปีที่ปัจจุบันรังรองอันดับ2ในรุ่นเฟเธอร์เวทจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกกับตะวันฉายพีเคแสนชยัยเจ้าของตำแหน่งแชมป์ชาวไทยคนปัจจุบันพร้อมกันนี้สื่อเจ้าเดิมยังได้เผยว่ากำหนดการไฟดังกล่าวจะเกิดขึ้นในศึกวันไฟใน31ที่สังเวียนมวยลุมพินีรามอินทราวันเสาร์ที่3พฤษภาคม2568อย่างไรก็ตามทางวันฝ่ายจัดการแข่งขันยังไม่มีการออกมายืนยันถึงเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดรวมถึงยังไม่มีการประกบคู่มวยในศึกวันไฟใน3 ออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยยอดมวยไทยวัย25ปีแม้จะพลาดคว้าแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะการหลังแพ้ให้กับมาซาอากิโนอิรินะักคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นแต่ปัจจุบันยังครองแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท